วัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องแนวทางหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ กับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ วันนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยพี่น้องจ๋า กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวค่ะ งวดประจำวันที่ 3 เดือนเมษาค่ะ ปี 2566 ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ค่ะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่พี่น้องจ๋า แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ แอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยค่ะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ้า แนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 2 เดือน 4 ปี 2566 ค่ะ เฮากะมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะจ้าเนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะ ตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูด ตัวเลขที่แอดให้ไปค่ะ เด่น 9 รอง 0 เด่น 9 รอง 0 แอดฟันที่ 9 ค่ะ มาเบิ่งผลรอบแรกพี่น้องจ๋า รอบเฉพาะกิจค่ะ 640 640 สายวิ่งรูด 0 มาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สายวิ่งรูด 0 มา หลัก 0 แอดได้ที่ 00 07 08 แล้วก็ 01 ค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นมา 04 กะส่งผลให้แนวทางแอดหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะกิจล่าง 19 ค่ะ แอดได้ 91 ค่ะ สายวิ่งรูด 9 มาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ได้เฮกันไป 9119 ค่ะ รอบต่อไปค่ะ รอบพิเศษค่ะ 683 683 แนวทางของแอดมี 68 พี่น้องจ๋า แต่ว่า 3 มานำก้นเนาะ 3 ตามมาทีหลัง มานี่ก็เลยส่งผลให้แนวทางของแอดหลุดไปจ้ะ 08 ล่างค่ะ สายวิ่งรูด 0 มา 08 มาตรงๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มาตัวเจาะตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เฮกันไปจ้ะ รอบปกติค่ะ 844 อันนี้หลุดไปค่ะ 87 ก็หลุดไปค่ะ แอดได้ 97 67 เพิ่นมา 87 เนาะค่ะ ก็หลุดไปจ้ะพี่น้องจ๋า รอบสุดท้ายค่ะ รอบ VIP 280 สายวิ่งรูด 0 มา 80 มาอีกรอบ แอดแตกอีกรอบนะพี่น้องจ๋าเนาะ ได้เฮกันไปค่ะ VIP ล่าง 37 37 นี่แอดก็หลุดไปเช่นกันพี่น้องจ๋า สรุปเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยค่ะ สูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ กะมาตามสูตรที่แอดคำนวณได้เลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ มาทั้งเด่นหลักและกะเด่นรองเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดมาทั้ง 9 และกะ 0 ค่ะ แอดกะเจาะเข้ารอบเฉพาะกิจ 19 พิเศษ 08 แล้วก็ VIP 80 เนาะค่ะเนาะ มาให้เห็น 3 รอบ 3 นอยพี่น้องจ๋า มา 3 รอบ 3 นอยเนาะ กับแนวทางตัวเลขงวดวันที่ 2 ค่ะ กะเดี๋ยวมาตามต่อพี่น้องจ๋ากับแนวทางค่ะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 3 ค่ะ เดือน 4 ปี 2566 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางหวยแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็ได้มาจากสูตรการคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ เลขทุกตัวมาจากสูตรการคำนวณ เพราะฉะนั้นมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋า แอดก็จะย้ำตลอดเนาะว่าชมเพื่อความบันเทิง <coughs> เดี๋ยวมาตามต่อค่ะกับแนวทางฮานอยค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดพี่น้องจ๋า แอดคำนวณออกมาแล้วเนาะ ได้ที่เด่น 8 รอง 9 เด่น 8 รอง 9 พี่น้องจ๋า แอดฟันที่ 8 ค่ะ แอดฟันที่ 8 เพราะฉะนั้นแอดจะรูด 8 ให้เนาะ เริ่มต้นที่ 80 81 82 83 84 แล้วก็ 85 86 87 88 แล้วก็ 89 ค่ะ เด่น 8 รอง 9 ค่ะ เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 ค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่า 6 กับ 9 แอดเป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน เฮาได้สายวิ่งรูดแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะเน้นให้เนาะค่ะ ว่าหลัก 8 แอดให้เน้นคู่ใด หลัก 9 แอดให้เน้นคู่ใด แต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งตัวเจาะตัวเน้น แอดขออนุญาตทวนแนวทางให้อีกรอบค่ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ ให้เน้นที่สายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเลขที่แอดให้ไปค่ะ เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 เด่น 8 รอง 9 แอดฟันที่ 8 ค่ะ แอดให้เน้นที่ 80 81 82 แล้วก็ 83 ค่ะ 80 81 82 แล้วก็ 83 เนาะพี่น้องจ๋า หลัก 9 ค่ะ หลัก 9 แอดก็ให้เน้นที่ 90 91 92 แล้วก็ 93 ค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ แอดให้เน้นที่ อย่าลืมกลับหัวเนาะ เป็น 60 61 62 แล้วก็ 63 เนาะค่ะ มัก 6 จับ 6 พี่น้องจ๋า มัก 9 จับ 9 มักทั้ง 2 จับทั้ง 2 บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย ก่อนออกไปค่ะ จังใดก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจทางช่องแอดนำเนาะพี่น้องจ๋า FC ใหม่ค่ะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำ เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือน บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแนวทางหวยลาวเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะเนาะ กับแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ